เราสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับน้องฟ้าสาวแล้วช่วงนี้นะทุกคนฟ้านะ่ะบ่ได้ค่อยเอ็ดคิปอ,อกมาหลายปันไดนโนเพราะว่าฟ้าบ๊าสบายเป็นไข้วัดสงสาม,มือและก็ยังมีอาการยังยังเป็นวัดอยู่นาะยมุกน้อยอยู่แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าจะมาเว้าเกี่ยวกับ ข้อเสียของแม่ยิงลาวหรือว่าข้อเสียของสาวลาวนะทุกคนเนาะแต่นี้กับฟ้านะทุกคนกับบอด้อันวอลแบบบุรีโบหรือว่าเฮ็ดให้เกิดมีดราม่าเนาะในคลิปนี้เพราะว่าบางคนนิสัยมันกับคือกันบางคนกระต่างกัน,กน,กนแต่ว่า ฟ้าก็าจะออกมาเว้าในมุมมองของหลายๆคนที่ส่วนหลายเนาะก็คือส่วนหลายที่เป็นแบบนั้นนะทุกคนเพราะว่าฟ้าเองก็เป็นผู้ยิงเล่าคนนึงนะทุกคนเนาะแต่ก็บอได้ว่าจะเป็นแบบกลาวกายว่าเออผู้หยิงเล่าบอดี้จังสันจังสีนีกกโบแมนเนาะพราะฟ้าก็เป็นผู้ญิงเล่าคือกันแต่จะมาเว้าในมุมมองหลายๆคนเนาะที่เปลเป็นแบบนี้ก็ บางคนก็อยากคูจักว่าผู้สาวเล้าเป็นแบ,บ็บใดอยากคูก้อนแบบจะมาจีบว่ะเออผู้สาวเล้าเป็นแบบนั้นแบบนี้นะทุกคนเนาะก่ะฟ้าก็จะมาเว้าในคลิปนี้เลยะซึ่งว่าจะมีอีย่างนั้นไปฮับฟังกันเลยทุกคนข้อเสียของสาวเราอ่ะมันจะเป็นหลกัลกๆเลยเนาะบางคนกับมากแม่ บาคนกับว่ามักบอว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียตัวนี้สาวลาวน่ะก็คือจะมักกินเบียร์ทุกคนกินเบียร์นี่คือเก่งอันดับหนึ่งเลยเรื่องกินเหล,ล้ากินเบียร์นะทุกคนที่ฟ้าว่าอันผู้สาวลาวนี่มักกินเหล้ากินเบียร์นะกะมันบ่าม่นอย่างไรทุกคนก็คือผลสำรวจเจา้าอันทัน่วอ,อาเซียนเนาะอาเซียนเพิ่นก็ว่าสาวลาวนี้กินเบียร์เก่งอันดับหนึ่งเนาะ ก็คือคอแบบทองแดงอยู่แล้ทุกคนแต่ว่ายกเว้นฟ้าเนาะคือฟ้าก็คือจะบอ้ค่อยมักกิ่นเล้ากินเบียร์ปันใดก็กิ่นได้ยู่แต่ว่ากินได้น้อยเนาะก็คือบอ้ค่อยจะได้กินเลยแหละทุกคนเพราะว่าฟ้าบ้มักเมาฟ้าบ้มักให้ตัวเองเมาเพราะว่าเห็นอันมู่หลายๆคนที่เมาเนาะก็คือแบบหัวเรือดินเลยก็คือ เพราะเป็นตะเบิงเลยทุกคนฟ้าก็เลยบมักให้ตัวเองเมาก็เคยบ้ค่อยจะกินหลายปันไดเนาะก็กินได้ได้กินไ้น้อยเนาะอีกอย่างนะทุกคนผู้สาวลาวขนาดอันที่เขากินเหล้ากินเบียร์นี่บ้เมนอย่างใดก็คืออ่าประเทศลาวประเทศฟ้านะ่ะมันจะมีพิธีหลายพิธีทุกคนเพราะว่าที่เป็นอ่างานสู้ขวัญเนาะคือสู้ขวัญนี่คือหลายเละสู้ขวัญคือจะไปเฮียนบอกระสู้ขวัญกินอ่า เวลาอ่านออกกาำมีอย่างกระสู้ขวนหรือว่าเจ็บป่วยเจ็บเป็นทุกอันลดตามอียงเนาะปวหายดีแล้วกะหลังจากอ,อกจ้าพุงหมอกก็คือเฮ็ดขวนงานบวชงานแต่งงานอ่ะอ,อกก่าก็คือทอดลูกแล้วเพิ่นกระจะเฮ็ดอ,อันเฮ็ดสู้ขวนเนาะมัดแขนสู้ขวนงานสู้ขวนคือหลายเนาะสู้ขวนปีใหม่สู้ขวนอ่ะอยียงหลายอย่างพุทธพุแกก็คือจะมีแต่เฮ็ดขวน งานกลิ่นนี้คือหลายเฮงแล้วทุกคนเนาะและอ่อะเวลาที่บ่าวโบหรือว่าแฟนเนาะมายามเฮนยาม,ยามซานนี่อย่างนะก็ต้องได้กลิ่นเบียร์เลยทุกคนเวลาที่อันมาเนาะเพื่อนก็นจะเฮ็ดาพาเข้าพาน้ําเฮ็ดกินเหล้ากินเบียร์เนาะก,กินเบียร์ถ้าว่าบวกินนนะเพิ่นนะพนนะพนเ,เพิ่นว่าบวฮักบวแพงเพิน่นทุกคนบวฮักบวแพงเลยกาแบบ บ่จริงใจกับลูกสาวเขาซิาจซะจำเป็นต้องได้กินคาดว่ากินบ่ได้หลายกับกินน้อยนึ่งแล้วทุกคนเนาะพอให้เพื่อนว่าเออจริงใจกับผู้สานกับลูกสาวเพื่อนสินะเพราะว่าผูกสาวเรามักมว้วนแน่เป็นคนมักมว้วนถึงระบ่กินเหล้ากินเบียร์ก็มักม้วนนะทุกคนเนาะแต่ส่วนหลายกับกินเบียร์นั่นเละเบียร์เรลากับถามว่าบางคนก็กินหลายจนแบบเพลทให้ สียนิสัยเนาะผู้หญิงก็มีแ,แมต่คนบ๊แมนมีแต่ผู้ชายบางคนบอกว่าผู้ชายเนาะกินเหล้าแล้วสิเปลี่ยนแต่ว่าผู้หญิงก็มีกินเหล้าแล้วก็กินเหล้าลก,กินเบียร์แล้วก็เฮ็ดให้ตัวเองแบบเฮ็ดยกบัไดทุกคนตัวนี้กะบางที่ก็หลายๆคนก็น่าจะหักบัไดเนาะและ้วเลยกลายเป็นข้อเสียแล้วทุกคนเนาะก็คือที่ฟ้าเบามาทุกคนผู้สาวเราก็คือกินเหล้ากินเบียร์เก่งกินสามลังยังบุ๊ไปเบาไปเอาอกเลยเนาะ กินกนเก้งแหงแล้วกะข้อเต่าไปทุกคนผู้สาวเรานี่คือจะเป็นคนที่ตูน้อยอันนี้จะเป็นส่วนหลายเลยส่วนหลายผู้สาวเราน่ะจะเป็นคนตูน้อยๆอ,อันนี้กะข้อเสียวเนาะบางคนก็มาคนตัวน้อยได้ทุกคนบางคนก็มาคนตัวน้อยบางคนกะมา,คน,นา,ค,นะาคนตูแบบนี้นะก็คือแต่ว่ามันก็เป็น ข้อเสียอย่างนึงเนาะก็คือคนเลาแม่ยิงลาจะเป็นส่วนหลายฝ่ามักจะเห็นเป็นคนตัวน้อยว่าสูงหลายและก็เป็นคนผิวผิวก็จะบบดำและก็บ่าขาวทุกคนจะเป็นผิวแบบออกสีแบบเหลืองบ่เขาหรือว่าสีสีผิวดอกเคสีผิวน้ำผึ้งอะนะบบดจัจนเกินไปและกับ่าขาวจนเกินไปเนาะผู้หยิงลานะ่ะจะเปลี่ยนแบบสไตล์แบบนี้เลย คืว่า,าให้ข่าวไปเลยกับบูเมีนทุกคนคืว่า,าให้ดำเลยกับบูเมนเนาะก็คือเป็นคนข่าวแล้วก็บป็นดำคือฟ้ากะถามว่าข่าวบอรกระบบอทุกคนก็ผิวแบบนี้แหละแล้วลกลายเป็นคนทีเตียเนาะข้อต่อไปเลยทุกคนข้อตัวไปก็คือจะเป็น่ันผู้สาวแล้าหนะ่ะก็คือจะเป็นคนที่อ่หักงวนเสมยวันตูเนาะ จะเป็นหลายคนเลยเลยที่จะจะหักงวนสงวนตัวเขาห่วงตัวสิซะเวลาที่มาคือฟ้าเบ้ามาต้อคลิปก้อนเนาะเคยฟ้าเคยเบ้ามาอยู่ว่าสวาวเราจะเป็นคนที่ฮักงวนสงวนตัวเวลาที่มาบ้านมาเฮอนหรือว่ามาลิ้นกับสวาวเราเนาะเขาไปจับมือถือแขนอียง,งโบห่มโปของเกมนี่คือโบได้เลยทุกคนเพราะว่าอันบางคน กะโฮยเนาะว่าอ่านยุคสมัยนี้แล้วปัจจุบันนี้มันก็บแบบต่างจากยุคก้อนแต่กะยังมียู่ที่แบบเปลี่ยนแบบนี้บางคนก็ยังเปลี่ยนแบบนี้ยุ่เนาะทุกคนเนาะก็คือฮักนวนส่องนนตัวถ้าว่าโบแตงโบมาแตงโบมาขอก็คือโบให้เห็ดแบบมานอนเือนนอนซ่าเนี่คือโบปบไดเลยทุกคนจะเปลี่ยนแบบนั้นเนาะข้อต่อไปเลยทุกคนอ่ะ ข้อนี้ก็คือบอกว่าแต่สาวเราแหละฟ้าว่านะสาวอื่นก็น่าสาวประเทศอื่นก็น่าจะปิ่นกี่กันเพรก็คือ,อนผู้สาวเราจะเป็นคนชี่คี้หึงคี้หวงหวงแฟนหวงกันว่าแต่ง,งานไปก็คือหวงผัวทุกคนก็คือบุญยากให้คันว่าได้เป็นแฟนแล้วได้ฮักกันแล้วก็คือจะบอกบุญยากให้อันคนของเฮาขนาดแฟนของเฮาขนาด ไปยอกผู้ชายผู้สาวถ้าเปลี่ยนแฟนกันเนาะทุกคนเขาจะโบมักให้แฟนตัวเองต้องไปใส่ใจคนอื่นหรือว่าถามนั่นถามนี่ผู้ยิงผู้อื่นที่โบเมนเขาตัวน,นี้เขาจะห่วงจะหึงแหงทุกคนและกะถ้าว่าแต่งงานกันเนาะแต่งงานกันไปแล้วเป็นผัวเป็นเมียแล้วแต่ว่าผู้ชายคนนั้นหากกยังแบบ ไปมีเล็กมีน้อยโบหรืออยังนะบางคนเขาก็จะอ่าปะหรือว่าหางเลยทุกคนถ้าว่ามันก็นขึ้นกับกรณน,นี้อองไผ่มันอันนี้เนาะฟ้ากะอ่าว้ลวกลมรวมเลยกับบไดอันนี้ฟ้ากะว่าแบบเป็นเป็นกลางๆแล้วทุกคนบางคนก็คืออันเขาก็จะ ยู่ด้วยความแบบเออเขามีลูกมีเต้าอะไรสินะ<ๆ>เขาก็เลยแบบยู่กันไปคันว่าสิปะากาับยานลูกแบบทำพายอย่างก็มีมันขึ้นอ่าหลายกรณีนะคุณนอกทุกคนเนาะผู้สาวเราน่ะจะเป็นคนที่ฮักเดียวใจเดียวนาอก็คือถ้าว่าได้ฮักแล้วก็จะบ่มีอีกสินะต่ว่าก็บบ่โหเนาะมาหวังคนแต่ว่าส่วนหลายถ้าว่าคนคล้ายๆแบบเป็นแบบนี้ก็ก็มีหลายบางคนก็ขี้หึงขี้หวง บางคนกับหลายใจก็มีผู้หญิงเนาะแต่ว่าฟ้ากะแบว่าความรวมว่าหลายๆคนที่แบบจะเป็นหักเดียวใจเดียวเออที่ฟ้าเคยเห็นมาก,ก็คือหักเดียวใจเดียวแล้วกับบคิดว่าที่มีไผ่นอกจากอคนที่เฮาหักเนาะทุกคนถ้าว่าได้หักแล้วก็คือหักเลยว่าศาีรษาก็คือจะบคิดจะมีอีกเนาะนอกจัก ส่วหลายนอกซะจากว่าผู้ชายผูนั้นเหตุบุญีกับเขาและเขาจึงแบบเปลี่ยนใจเป็นคนแบบนั้นก็เป็นไปได้ทุกคนนีก่กะปากถามจากอามู่มูม่คู่อย่างทะเลนอที่แบบเขาเ้าปั่นฟังก็จะประมาณนี้ทุกคนอีข้อเสียข้อสุดท้ายทุกคนตัวนี้นะทุกคนสาวเราอะมักจะกิ่นประเดศน,นี่ก็เป็น เป็นอันนึงเลยที่บางคนก็น่นาจะมากบกบางคนก็น,น่าจะโบามากเนาะแต่ว่าส่วนหลา่เกือบว่าทั่วประเทศลราเลยที่มากินปลาเดกน่าจะเกือบว่าอันทั่วประเทศลราเลยที่เป็นผู้หญิงที่เขากินปลาเด็กได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาจะใส่แกงเนาะไหมเอ็ดลาบเอ็ดกอยอย่างเขาจะใส่ปลาแดกมาเลยเกือบว่าทุกเมนูอาหารของคนลราหรือว่าอาหารพื้นบ้านเนาะทุกคนเนาะ อาหารพื้นบ้านน่ะผู้หญิงเราจะกิ่นได้เกือบหมดเลยและอกอย่างก็คือจะใส่ปลาแดกทุกเมนูเลยทุกคนแกงโน่บอส้มตำเนาะเป็นละเป็นก้อยเป็นซอยจูเอียงกะต้องเลยใส่ปลาแดกทุกคนยอดปลาแดกหน่อยนึงเนาะก็ะคือแซ่บสิเลยฟ้ากะกิน่นฟ้าให้มากินแกงโน่เนาะคือแกงโน่ใส่ผักผักหมิ่นนะผักขะบก่กเออ พักมากินมันจะมีแต่แนวม็นๆเนาะทุกคนแต่บางคนว่าบางคนเขาชิมักบอกว่าบ้าไทยบอกเ้าอ่าบ้าคือแบบเป้าไทยกับบางคนกับบอกค่อยมักกินปลาเด็กกินพักหม่นหรือว่าอียงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าผู้สาวราวนี้คือกิ่นกิ่นเกือบทุกมื้อทุกคนทุกมื้อก็คือมันต้องมีในเมนูอาหารนั้นปลาเด็กก็มีมีทุกอย่างเลยทุกคน ส่วนน้อยสุดว่าจะบ่มีปลาเดกใส่น้ำเนาะนี่ก็เป็นข้อเสียอีกข้อนึงบางคนเนี่ยผู้หญิงเราเขากินอนเลือดแปงผมเลยทุกคนเลือดแปงเป็ดท่าน่ะเออเลือดแปงเป็ดบางคนก็กินเลือดแปงแบ้เนาะบางคนก็กินเลือดแปงเป็ดทุกคนคือเลือดแปงนะทุกคนย่วนบานฟ้าเนาะเพื่อนจะเฮ็ดแบบเครื่องในมันเป็น เป็นไตเป็นเอียงเป็นเครื่องในเป็นซีนเอียงนะก็คือเพื่อนเอาไปขั้วเอียงก้นเนาะไปขั้วแล้วก็มีหอมมีเอ่างไส้่อหละยกเว้นแต่เลือดเลือดก็คือเป็นเลือดนี่ก็คืออันดิบอันอื่นคือซุกมืดคือเลือดแปลงเบก็คือการเพื่อจะเอาเอาซีนเอาเอียงเราไปขั้วแล้วแล้วก็จึงมาเอาเอาเลือดแบร์นะไส้จะมีหลายคนเลยที่แบบ มกักกินแบบนี้ผู้หญิงเราคือต้องกินคือคันว่าเบ้าไทยมาหาผู้สาวเราเนี่คือจะได้โลเมนูไม่ไหหลายอย่างเลยทุกคนยูพีนะเขาจะเป็นแบบมีฮานเลยทุกคนฮานเลือดแปลงเนาะคือปิ้งเป็ดแล้วก็ต้องมีเลือดแปลงคือเขากินแบบปิตะเซบเลยนะทุกคนผู้สาวเรากินแบบบีบบางนาไนึนงข้าวคั่วเนาะแต่ว่าฟ้าเห็นเขากินกแต่ว่าเจฟ้ากากะบุกบุกการกินเฉพาะฟ้าคือฟ้าบุกการกินของดิบเลยทุกคนก็เคลื่อน เอาไปขั้วย่ากินแต่ว่าเอาเลือดเป่งกันนะอันที่เขาเฮ็ดแล้วนะเอาเป็นขั้วกอนทุกคนขั้วสุกเลยจึงมากินฟ้าจะเป็นคนดึงที่บ่ค่อยกินของดิฟเลยดอกว่ากินของดิฟแล้วก็เหล้าเบียร์กับบอ่ค่อยมากินบันไดเนาะทุกคนเนาะคืออ่านพอฟ้าวาซิซ่าอ่านคือเหล้าเป็นเหล้าเป็นเบียร์อย่างนั้นซพาอฟ้าก็คือ เมาแน่นอนเต้อย่าหาทําทุกคนไปมองเบียร์ผู้สาวเราอย่าอย่าหาทําเลยเนาะคือฟ้าวา่าเลยเขาละคอทองแดงทุกคนเขาละกินเท่าไหร่กับโบเมาทุกคนผู้สาวเราคือแบบนี้เลยกินเบียร์นะแต่ว่าอันฟ้านี่คือบ่อยจะกินเนาะฟ้าก็ไม่ได้กินแต่ว่าฟ้าเห็นเขากินนะเ<ม>ขากินแฮกกินว่าเลยทุกคนแล้วกับบบเมาอีกฟ้าจุดยอมแบบ หลายคนที่แบบผู้ยิงเป็นแบบนี้ผู้หยิงลาวนะ่ะเขาจะกินเบียร์ผู้บาวไทยมาหาผู้หยิงลาวนะ่ะอย่าไปคิดที่จะไปมอมเบียร์เขาเด้อถ้าคิดจะมอมเบียร์ผู้สาวลาวคือตัดเอาไปเลยทุกคนบว่ายดอกจากที่ฟ้าเห็นเขากินนี่คือกินกินแท้กินว่าเลยกินบะมาทุกคนกินสามสามลังก็ยังบุกไปเงียวผู้ยิงลาวคือสุดยอดเลยกินลาวกินเบียร์นี่ แต่ว่าคือว่าคือฟ้าว่าเด็กก็เป็นบางคนบางคนกับเมาบางคนกับบเมาเนอะทุกคนเนาะส่วนหลายกะบัเมาอะจีจะจะเป็นส่วนหลายเลยอ่ะคลิปนี้ทุกคนฟ้าก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าอ่าเอฟซี FC ท่านใดอยากเพิ่มติมบโบหรือว่าอยากให้ฟ้าให้คลิปใดออกมาเนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะทุกคนเนาะคอมเมนต์เลยว่าอยากให้ฟ้าอัน อวาวเลกี่ยวกับเรื่องอย่างเนาะหรือว่าข้อเสียของสาวเรายังมีอันอื่นตื่มบอกะทุกคนสามารถคอมเมนต์เลยนะทุกคนเนาะคลิปนี้ฟ้ากะจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะมื่อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย